มีจะคลิปจะลงนะครับ ผมก็เลยมาถ่ายไว้ฮะเอาขนมให้หมานะครับ <laughs> ดูว่าปฏิกิริยาความสูงของหมามันจะกล้ากินหรือเปล่านะเดี๋ยวผมกินโชว์นะ
องละหังโอชาโอหังโอยพี่มาพบแม่คุณที่เมลิคิงลังสิตแม่ช่างงามสถิตแม่สวย
อืม กลัว กลัวความสูง
แม่ช่างสวยก็จริงน้อแม่ช่างหล่อก็จริงน้อ
อ๋อไม่กล้ากินก็จะกินเอาดิ
มองและนึกชอบใจ ชอบใจ ชอบใจ
<laughs> มีการจะตกนะ
มาเป็นเมียพี่เสร็จพี่จะซื้อแหวนเพชร
มันก็
เวลากลางวันพี่จะให้ใส่แหวนเพชรเวลากลางคืนพี่จะเอ็ด ตะโลใหญ่พี่จะซื้อไปยวนไอ้ที่ว่ายานยอนใช่แม่คุณนอนพี่จะเป็นคนไฟ จะจับแม่คุณโยนไทเป โอละเฮแฝงมาแฝงไป แม่จะนอนแหกหูหรือก็ตามทีหรือแม่จะนอนแหก
กิน อืม
ไอ้สัส